ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร
หนักสุดพีคสุดคืนนี้สีแดงแจ๋ฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามภาคพายุฝนเข้าพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติกับวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด สิงหาคมในช่วงเย็นนะครับ ซึ่งนะครับในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของพื้นที่ฝนในคืนนี้พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักจนถึงหนักมากรวมถึงพื้นที่ที่จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามานะครับในรายอำเภอรวมถึงในรายจังหวัดจะมีพื้นที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ซึ่งล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักจนถึงหนักมากพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หกนาฬิกาของวันพฤหัสบดีจนถึง หกนาฬิกาของวันศุกร์บริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักจนถึงหนักมากบริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองเน้นบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์ตากเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากพื้นที่สีแดงเน้นเชียงรายพะเยาน่าน หนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครและนครพนมขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวระวังฝนตกหนักจนถึงหนักมากในคืนนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้นะครับรวมถึงในด้านของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนล่าสุดในวันนี้ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศในเรื่องของพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากและน้ำท่วมฉับพลันในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด สิงหาคมเสี่ยงน้ำหลากน้ำท่วมขังภาคเหนือพื้นที่ เจ็ด จังหวัดนะครับตั้งแต่ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด สิงหาคมเฝ้าระวังบริเวณจังหวัดเชียงรายอำเภอเวียงแก่นอำเภอขุนตาลอำเภอเทิงอำเภอดอยหลวงและอำเภอเชียงของส่วนจังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่แตงและอำเภอเวียงแหง จังหวัดพะเยาอำเภอเชียงคำและอำเภอปง จังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนปายแม่สะเรียงแม่ลาน้อยขุนยวมปางมะผ้าและอำเภอสบเมย จังหวัดน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอเชียงกลางท่าวังผาทุ่งช้างบ่อเกลือปัวและสองแคว จังหวัดพิษณุโลก อำเภอนครไทย และจังหวัดตาก อำเภออุ้มผาง ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ห้า จังหวัด ได้แก่บริเวณจังหวัดเลย อำเภอด่านซ้าย และอำเภอวังสะพุง จังหวัดหนองคาย อำเภอรัตนวาปี จังหวัดบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ บึงโขงหลง โซ่พิสัย เซกา และป่าคาด ส่วนจังหวัดนครพนม อำเภอเมืองนครพนม ท่าอุเทน โพนสวรรค์ บ้านแพง และศรีสงคราม ส่วนศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษ ยางชุมน้อย และราศีสไลย ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออก ห้า จังหวัด ได้แก่จังหวัดนครนายก อำเภอเมืองนครนายก อำเภอบ้านนา อำเภอปากพลี อำเภอองครักษ์ ส่วนปราจีนบุรี อำเภอเมืองปราจีนบุรี กระบินบุรี ประจันตคาม บ้านสร้าง ศรีมหาโพธิ์ และนาดี จังหวัดระยอง อำเภอแกลง จังหวัดจันทบุรี อำเภอเมืองจันทบุรี นายายอาม แก่งหางแมว ขลุง ท่าใหม่ เขาคิชกูฏ โป่งน้ำร้อน มะขาม แหลมสิงห์ และสอยดาว ส่วนจังหวัดตราด อำเภอเกาะช้าง เกาะกูด แหลมงอบ และเขาสมิง ส่วนพื้นที่เฝ้าระวัง พื้นที่เสี่ยงน้ำหลาก น้ำท่วมฉับพลัน ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด สิงหาคม เฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน และล้นตลิ่ง แม่น้ำสายหลัก และแม่น้ำสาขาของแม่น้ำกก แม่น้ำวัง แม่น้ำยม แม่น้ำน่าน แม่น้ำแควน้อย แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเลย แม่น้ำชี แม่น้ำมูล แม่น้ำบางประกง แม่น้ำตราด ส่วนเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีปริมาตรน้ำสูงกว่าเกณฑ์ปฏิบัติการอ่างเก็บน้ำกักเก็บสูงสุด บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ อ่างเก็บน้ำแม่งัดสมบูรณ์ชน จังหวัดลำปาง อ่างเก็บน้ำกิ่วลม และอ่างเก็บน้ำกิ่วคอหมา นครสวรรค์ บึงบรเพชร ลพบุรี อ่างเก็บน้ำป่าสักชลสิทธิ์ สกลนคร อ่างเก็บน้ำน้ำพุง ขอนแก่น อ่างเก็บน้ำอุบลรัตน์ ชลบุรี อ่างเก็บน้ำบางพระ และระยอง อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล รวมทั้งอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง ที่มีปริมาตรน้ำมากกว่าร้อยละแปดสิบ ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น เสี่ยงน้ำล้น กระทบพื้นที่ท้ายอ่างเก็บน้ำทั่วประเทศ ขอให้ติดตามสภาพอากาศ และสภาพน้ำอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีปริมาณฝนสะสมมากกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตร ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำ รวมถึงตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของอาคารบังคับน้ำ อ่างเก็บน้ำ สถานีสูบน้ำ ติดตามตรวจสอบซ่อมแซมแนวคันริมแม่น้ำ และกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ พร้อมวางแผนบริหารจัดการน้ำให้เหมาะสมกับปริมาตรน้ำในอ่างเก็บน้ำ และระดับน้ำในลำน้ำ เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือน้ำหลาก ป้องกันน้ำท่วมอย่างมีประสิทธิภาพ เตรียมแผนรับสถานการณ์น้ำหลาก เตรียมความพร้อมบุคลากรเครื่องจักรเครื่องกล ระบบสื่อสารสำรอง พร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนทันที ประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำแจ้งเตือนล่วงหน้า ให้ประชาชนที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ เตรียมอพยพได้ทันทีหากเกิดเหตุการณ์นะครับ ส่วนพื้นที่ฝนในวันนี้ เนื่องจากในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า จะมีร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านเมียนมา ภาคเหนือทางตอนบนและลาวทางตอนบน เข้าสู่พายุโซนร้อนมู่หลาน บริเวณเวียดนามทางตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง ประเทศไทยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ทั้งภาคเหนือ อีสาน และตะวันออก ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนสะสม น้ำท่วมน้ำหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ ส่วนทะเลคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง ส่วนพายุโซนร้อนมู่หลานในขณะนี้ บริเวณอ่าวตังเกียได้เคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามทางตอนบนแล้วนะครับ มีแนวโน้มอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงต่อไป ซึ่งจะทำให้มีฝนตกหนักจนถึงหนักมาก พื้นที่ภาคเหนืออีสานและตะวันออก ฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่รองลงมาภาคกลาง และกรุงเทพมหานครและปริมณฑล หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคเหนือ บ่ายค่ำดึกของวันนี้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดตาก เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำปาง แพร่ น่าน และอุตรดิตถ์ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ เน้นทางตอนบนนะครับ และฝั่งตะวันออก บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น อุดรธานี กาฬสินธุ์ และมุกดาหาร อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคกลาง ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ตกได้บางเขตบางพื้นที่นะครับ ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนลดลงนะครับ แต่คลื่นลมมีกำลังปานกลาง โดยนะครับ จะมีฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก เน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และพังงา อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนตั้งแต่ระนองขึ้นมาคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และพังงาลงไป คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ